จากคนไม่ออกกำลังกายนะครับ จะวิ่งมาราธอนได้ไหม
หลังจากซ้อมวิ่งมาสักพักนะครับประมาณสองเดือนนะนี่คือด่านแรกของเรากับเป้าหมายสิบกิโลเมตรภายในหนึ่งชั่วโมงสำหรับมือใหม่ถือว่าเป็นความเร็วที่ท้าทายพอสมควรนะครับเพราะมันแปลว่าเราต้องวิ่งความเร็วเพสประมาณห้าปลายๆตลอดเวลาเลย ผมใช้หลักการที่ว่าใครบอกอะไรก็เชื่อหมดนะครับเขาเขาบอกให้เราหากล้วยกับขนมปังกินแล้วก็หาโพคารี่นะครับ
ผมมาหาโพคารี่
แต่เหมือนพี่ๆเซเว่นจะเข้าใจผิดนะครับ
อันนั้นบรอกโคลี่รองเท้าที่เราใช้จะเป็น Nova Blast นะครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยแล้วก็ใส่สบายมากๆนะครับแต่เพื่อนผมแนะนำว่าถ้าเกิดวิ่งเร็วขนาดเนี้ยควรใส่รองเท้าที่มีคาร์บอนจะดีกว่า
ส่วนนาฬิกาเป็น Galaxy Watch แปด Classic นะของ Samsung นะครับ
งานวิ่งเริ่มตอนตีห้านะแต่เรามาถึงตั้งแต่ตีสามเพื่อวิ่งวอร์มก่อนประมาณสองกิโลนะครับ
เหลืออีกประมาณสองนาทีนิดๆก็ถึงเวลาเริ่มแล้ว
สิ่งที่สำคัญมากๆคือนาฬิกานะครับทำให้เรารู้ pace ตัวเองนะว่าวิ่งเร็วแค่ไหนอยู่แล้วก็ heart rate ด้วยสำคัญมากๆเลย
เริ่มแล้ว
พอวิ่งระยะสิบกิโลเนี่ยเรานึกย้อนกลับไปวันแรกเลยนะที่เราแบบเริ่มหัดซ้อมอ่ะแค่สองกิโลสามกิโลเราก็ท้อแล้วนะครับยิ่งพูดถึง pace ที่แบบห้าครึ่งเนี่ย มันวิ่งได้แบบน้อยมากๆเลยนะก็หอบจะปางตายอยู่แล้ววันนี้เราเห็นว่าการฝึกซ้อมของเราอ่ะค่อยๆพัฒนาขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจในระยะนี้มากขึ้นนะผมว่าสำหรับผมนะช่วงแรกๆมันจะรู้สึกท้อตลอดเลยอะตั้งแต่แบบกิโลเมตรสองกิโลเมตรสามนะครับแต่พอเราฮึบหน่อยอะเราผ่านช่วงนั้นไปได้นะครับอาการเจ็บอาการเหนื่อยล้าต่างๆมันจะเริ่มโอเคขึ้นนะแล้วเราก็คีปแบบจังหวะที่เราซ้อมนะครับอย่าไปเร่งอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปพยายามเร็วกว่าที่เราฝึกมานะครับ วันที่เราซ้อมนะครับมันเหมือนการอ่านหนังสือสอบนะแต่ว่าวันที่เราแข่งเนี่ยเหมือนการเอาข้อมูลที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ยมาสรุปแล้วก็ทำข้อสอบออกมานะครับเป็นผลงานในวันแข่งนั้นๆนะ แล้วก็ตามที่เราซ้อมไว้นะฮะวันนี้เราก็ทำได้ห้าสิบหกนาทีซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ดีสุดของผมในระยะสิบกิโลเมตรละกับการซ้อมสองเดือนครึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าวิธีการซ้อมของเรานะตั้งแต่แรกเลย